ผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
<chuckles> 10 วันนะ
ซ้อมอยู่ไหนไฟต์นี้
น่าจะ10 วัน ที่ทีเด็ด99
แล้วช่วงโควิดนี่ได้ฝึกซ้อมได้อะไรบ้างไหม
ไม่เลยครับ
อ๋อหยุดไปเลยแล้วเพิ่งมาซ้อมได้ประมาณ10
ครับผมหยุดไปเลย
วัน
ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างสภาพร่างกายครับตอนนี้
ก็ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่
คือยังไม่มาเต็มร้อยเนาะก็คือต้องขยับไปก่อน
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วซ้อมที่แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
ก็มีพวกน้องๆพวกรัฐมูลเล็กพวกนี่แหละเพชรพะงันครับผม
ในค่ายช่วยๆกัน แล้วเราอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
25ครับปีนี้ครับผม
แล้วเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ เป็นร้อย
100ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
106 62ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาวันนี้ประมาณกี่กิโล
ปล่อย6 67ครับผม
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับก้าวหน้า
ครับผม
เคยเจอกันยัง
ยังครับ
อ๋อเป็นไฟต์แรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับผม ก็ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
พี่เขาเป็นมวยต่อยยากครับผมทีมต่อยยากครับ
แล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไงมา
ผมก็ต่อยเหมือนเดิมนะครับ
ก็คือเข้าชิดเลย
ครับผม
คือเน้นหมัดอย่างเดียว
ครับผม
งั้นฝากเชิญเอาพี่
ร้อยเท่าไหร่วันนี้
137ครับผม
137นี่ปกติเราเคยชกได้137
เคยครับ
137นี่ถือว่าแบกไว้หรือว่ามันหลังโควิดมาต้องประมาณนี้
ก็มันหลังโควิดด้วยครับ
เหรอ
ครับผม
ช่วงโควิดมาอยู่ที่บ้านเลยเหรอ
อยู่บ้านครับแล้วก็ ขึ้นมาตอนเดือนพฤษภาครับ
เรานี่เจอมวยสูงตลอดนะ
ครับผม
วันนี้ก็สูงนะ
ครับ
ไม่สภาพร่างกายเราไม่100%แบบนี้จะมีผลต่อฟอร์มการชกบนเวทีไหมเพราะปกติแล้วเวลาเราชกเนี่ยเราจะใช้ความแข็งแกร่งของเราใช่ไหมครับที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าวันนี้เรามาไม่100%แล้วความแข็งแกร่งที่เราจะเอาไปชนะคู่ต่อสู้เนี่ยมีอะไรกังวลไหมตรงนี้
ก็ ต้อง ทำต้องต่อยเหมือนเดิมแหละครับ <chuckles> ครับผม
ก็ต้องต่อยใช่ไหม เอาหัวใจขึ้นไปสู้
ครับที่แรกว่า25ครับ
อ๋อ
ครับ
ขยับมาเร็วหน่อยก็เลย
ใช่ใช่ครับ
ขยับทั้งคู่แหละ
คือยอมรับเลยว่าการเตรียมตัวดีไม่ดีพอเท่าไหร่
ครับผม
ก็เต็มที่ตามความสามารถ
ครับผม
ตามคือเท่าที่ไหวประมาณนั้น
ครับผม
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเดี่ยว
อ่ะโอเคเอาฝาก
ฝากอะไรแฟนมวยนิดนึงครับ
ก็ฝากแฟนมวยทั่วประเทศครับช่วยดูช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากครับครับครับ
ครับนะขอให้โชคดีครับน้องไป